แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 25 มกราคม 2566 เราจะมาเช็คสาเหตุเงินช่วยเหลือน้ำท่วมไม่เข้า หลังโอนเงินน้ำท่วมรอบแรกไปแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เงินน้ำท่วมปี 2565 นะคะ เช็คเงินช่วยเหลือน้ำท่วมว่าเข้าวันไหน หลังปภ.แจ้งโอนเงินช่วยเหลือน้ำท่วมไปเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีหลายรายนะคะ ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 ถึง 9,000 บาทต่อครัวเรือน เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาเช็คสาเหตุกันว่าเพราะอะไร เงินช่วยเหลือน้ำท่วมไม่เข้านะคะ หลังจากที่ปภ.ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลเข้าระบบ ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2565 ถึง 20 มกราคม 2566 แล้วนะคะ รวมจำนวนทั้งสิ้น 562,212 ครัวเรือน จากทั้งหมด 66 จังหวัดที่ประสบอุทกภัย และกรุงเทพมหานคร ซึ่งมี 5 จังหวัดนะคะ ได้แก่กระบี่ ชุมพร ตราด นราธิวาส อำนาจเจริญ และรายงานว่าไม่มีครัวเรือนที่เข้าเกณฑ์การช่วยเหลือ ทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานี จัดส่งข้อมูลบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบอุทกภัย ปี 65 ชุดแรก ให้ปภ.จำนวน 39,425 ครัวเรือน จำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะ 311,838,000 บาท โดยปภ.ได้ส่งกรมการปกครองตรวจสอบความถูกต้องของเลขประจำตัวประชาชน และส่งข้อมูลครัวเรือนผู้ประสบภัยให้ธนาคารออมสินเรียบร้อยแล้ว จำนวน 39,414 ราย ส่วนผู้ประสบภัยอีก 11 รายพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง จึงได้ส่งให้จังหวัดดำเนินการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยโอนเงินน้ำท่วมเข้าไปเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา ออมสินได้โอนเงินช่วยเหลือเป็นเงินน้ำท่วมครั้งที่ 1 นะคะ เข้าบัญชีผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 38,408 ราย ผ่านระบบพร้อมเพย์ แบ่งเป็นธนาคารออมสิน 5,645 ราย และธนาคารอื่นๆ 32,763 ราย เงินน้ำท่วมไม่เข้าเพราะอะไรนะคะ มีผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 1,006 ราย ไม่สามารถโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ได้ เนื่องจากไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ซึ่งปภ.ได้แจ้งให้จังหวัดประสานผู้ประสบภัย มาดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อรับเงินช่วยเหลือต่อไป และในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีจังหวัดที่ได้จัดส่งข้อมูล ครัวเรือนผู้ประสบอุทกภัยมาให้ปภ.เพิ่มเติมแล้วอีก 4 จังหวัด ได้แก่ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา ขอนแก่น สุพรรณบุรี รวม 15,841 ครัวเรือนจำนวนเงิน 547,805,000 บาทนะคะ ซึ่งจะได้รวบรวมส่งให้ธนาคารออมสินเพื่อดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีต่อไปสำหรับจังหวัดอื่นๆหลายจังหวัดได้มีกำหนดการประชุมกชพจ.เพื่อตรวจสอบและจะส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ปภ.เพื่อให้สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยได้ครบถ้วนตามระยะเวลาที่กำหนด ประชาชนติดตามสถานะการดำเนินการได้ที่เว็บไซต์นะคะ หรือโทร 026373511 ในส่วนของลิงก์เว็บไซต์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะและสำหรับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยที่มีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โทรศัพท์ 026373511 นะคะ